โอ้โห พี่เจนนี่สวยมาก วันนี้ที่ 8 กันยายนเวลา 1 ทุ่ม เราจะได้รู้แล้วสินะว่าใครคือมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ก่อนที่จะไปชมรอบ final คืนนี้ เรามาย้อนชมบรรยากาศรอบชุดว่ายน้ำกันก่อนนะ เริ่มเปิดโชว์กันมาด้วย 3 สาว เกรซ ฟ้าบาร์บี้ และพลอยอิด โอ้โห วันเดอร์แลนด์มาก ดาด้า ทอฝัน ลูกตาล ฟ้าบาร์บี้ บีม ยิม คิม พลอย ฝน ซีโฟ เจนีน เอพิล หนูรัต ไอริน ฟีฟ่า เกรซ จาโอ วิว เนย มาย่า น้ำฝน พลอยอิด ฮาไฮ หญิง เนียบ และมาต่อกันด้วยการโชว์ของวงโอเดซี่กับการเปิดตัวผู้เข้าประกวดด้วยชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ดาดา ทอฝัน ลูกตาล ฟ้าบาร์บี้ บีม คิม พลอย ฝน ซีโฟ เจนีน เอพิล หนูรัต ไอริน ฟีฟ่า เกรซ จาโอ วิว เนย มาย่า น้ำฝน พลอยอีด ฮาไฮ หญิง ปิดท้ายด้วยเนียบ และปิดท้ายโชว์ด้วยพี่เจนนี่สวยมาก วันนี้ที่ 8 เวลา 1 ทุ่มเราก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะครองมงกุฎมิสแกรนด์สระบุรี 2025 คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองคอมเมนต์มาคนละหนึ่งชื่อค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะทุกคนมีความสามารถมากเลย สามารถครองมงกุฎกันได้ทุกคน และนี่คือ top 5 Best Swimming Suit ฝน พลอยอีด ฟ้าบาร์บี้ หญิง ไอริน คิดว่าใครจะได้รับรางวัล Best Swimming Suit ในวันนี้ รอลุ้นกันได้เลยค่ะ พร้อมประกาศผู้รับมงกุฎเจอกัน